มาตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะครับ ไทรอยด์สูงทานผลไม้อะไรได้บ้าง ไปฟังคำตอบกันครับ สามารถทานผลไม้ได้เกือบทุกชนิดนะครับ เพราะผลไม้ส่วนใหญ่ดีต่อสุขภาพ และไม่ได้มีผลโดยตรงต่อระดับฮอร์โมนไทรอยด์ แต่ก็ควรเลือกผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพโดยรวม และเลี่ยงผลไม้ที่น้ำตาลสูงเกินไป เพื่อควบคุมระดับพลังงานและน้ำหนักตัว เพราะไทรอยด์สูงอาจจะทำให้มีอาการใจสั่นหรือน้ำหนักตัวลดลงได้ครับ ส่วนผลไม้ที่ผมแนะนำก็จะมีเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบ และผลไม้พวกนี้มีน้ำตาลต่ำครับ แอปเปิลมีไฟเบอร์สูง ช่วยในการย่อยอาหารและควบคุมน้ำหนัก ส้มและมะนาว มีวิตามินซี ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และลดความเครียดในร่างกาย กล้วยให้พลังงานและโพแทสเซียม ช่วยลดอาการเหนื่อยล้า และฝรั่งมีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และมีไฟเบอร์ช่วยระบบย่อยอาหาร รวมถึงมีน้ำตาลต่ำด้วยนะครับ